หนูมีเรื่องจะพูดคุยกับท่านนะคะ
อืม แล้วเจ้าตัดสินใจได้ยัง
<laughs> มาถึงท่านก็ถามหนูเรื่องนี้เลยนะคะ
อืม
ถามว่าหนูตัดสินใจได้หรือยัง ตอนนี้หนูตัดสินใจได้แล้วค่ะ
ใช่
หนูไม่รู้ว่าท่านจะ
ไม่เป็นไร ข้ายอมรับการตัดสินใจของเจ้า
เอ่อ ก็สิ่งที่ค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดินทางสไตล์ออมแอม และช่องเดินป่าหน้าเป๊ะ วันนี้ ทั้งกินทั้งเดินนะทุกคน ไปป่าค่ะวันนี้ ก็ วันนี้นะคะอ๋อมตั้งใจจะไป ห้างน้องเบสที่อ๋อมเคยไปเจอกับท่านผู้นำอดีตท่านผู้นำอ๋อมจะไปบอกท่านว่าอ๋อมเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ไปอันนี้ค่ะทุกคน ไม่ไปเมืองลับแลแล้วเนาะ ต้องขออนุญาตกิน <laughs> พอดีบังเอิญเดินมาไกลแล้วทุกคน ก็คือ วันเนี้ยจะไปบอกท่านว่าไม่ไป เพราะว่า ให้ไปปรึกษาพ่อปู่มาแล้วเนาะพ่อปู่ก็ได้บอกว่าพ่อปู่บอกว่าอย่าไปเลย ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้พ่อปู่ให้คำสอนแบบนี้อ๋อมตกใจมากพี่พี่แบบอืมเป็นความคิดที่ดีนะ
เอาออม มาทำไมเนี่ย
พอท่านพูดเนี่ยอ๋อมก็ฉุกคิดได้เลยนะว่าอืมมันก็จริงอย่างที่ท่านบอกนะพ่อปู่เราไม่จำเป็นที่จะรู้ทุกเรื่องก็ได้นะทุกคน มนุษย์เราสามารถเลือก เลือกทำได้ แบบเลือกคิดเลือกทำอะเนาะมาเดี๋ยวออมจะขออนุญาตเปิดกล้องไปข้างหน้านะทุกคนจะได้เห็นอ๋อมจะไปตรงห้างน้องเบสอะจุดที่เคยเจอท่านอ๋อมไม่รู้ว่า ท่านจะออกมาหรือเปล่า เอาของขนมไปถวายท่าน ไม่ถวายดีเนาะคน เอาไปให้ท่านเนาะนะทุกคนไป เดี๋ยวเราออกเดินทางไปกันเลย ก็ไม่รู้ว่าท่านจะรู้สึกอย่างไรนะถ้าเราไปบอกว่าเราไม่ได้ไปเมืองของท่านแล้วนะ แต่คิดว่าท่านก็คงเข้าใจเนาะท่านก็บอกว่าแล้วแต่เราตัดสินท่านก็เคยบอกเอาไว้ เอาไว้เนาะ อ๋อมต้องกราบขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่ รอคอยเนาะบางคนบอกว่ารอให้อ๋อมไปเมืองลับแลนะทุกคน หลายคนก็อยากเจอจากช่องอ๋อมนะ บอกว่าไปเถอะมันไม่มีอะไรหรอกเขาแค่ให้เข้าไปพัฒนาเนาะ แต่พ่อปู่ทำนายว่า โอ้สะอึก พ่อปู่ทำนายว่า ถ้าไปอะไรมีปัญหาแน่นอนตามมาทีหลังแน่นอนเนาะ เกิดปัญหา ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ไปทุกคน เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ พ่อปู่ก็บอกนะว่าออกมาเหมือนอยากพิสูจน์ความจริงให้ทุกคนเห็น แต่ท่านก็ยังบอกว่า อยู่โลกมนุษย์ของเราเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว เราอย่าไปอยากรู้ อยากเห็นเลยมนุษย์เป็น มนุษย์มีความแบบ อยากรู้อยากเห็น นอกจากอยากรู้อยากเห็นแล้วก็โลภมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ คน ตอนนี้มันได้ยินเสียง คน พูดออกมาทางด้านหน้าเดี๋ยวต้องขอปิดกล้องก่อนไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแอบก่อนแป๊บหนึ่ง ทุกคนมัน จะหลงป่า <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกจำไม่ได้ว่าข้างนั้นเป็นอีกไกลไหมหรือว่าเดินมาผิดทางนะคะทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตเดินลงไปข้างล่างไปนั่ง แช่น้ำก่อนร้อนมากๆทุกคนตอนนี้ มีปลากระป๋องนะนะไม่รู้ใครมาวางกินไว้ที่นี่นะทุกคน ผมว่าเขารู้ว่าออกมาใช่ไหม คนเนี้ย คนเดี๋ยว ผมจะหาที่นั่งก่อนนะ แต่นั่งอยู่แถวแถวบริเวณนี้แหละทุกคนเป็นแหล่งน้ำไหลอ่ะผมชอบมากๆเลยแต่ออมคิดว่าท่านเขาอ่ะท่านอ่ะ ไอ ท่านผู้นำเนี่ยผมว่าเขารู้ว่าออกมาเพราะว่า เสียงอะไรอ่ะ คนเสียงมันมีอะไรร่วงลงมาตรงกอไผ่ค่ะ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว ผมจะ ขอนั่ง บริเวณนี้แหละทุกคน ไม่ไปไหนไกล เฮ้ย
เออไปแล้
เขาขำด้วยอ่ะเจอกันอีกแล้วค่ะคุณสวัสดีค่ะท่าน
อืม
ท่านรู้ได้ยังไงคะว่าวันนี้หนูมาหาท่าน
ข้าไม่ได้รู้อะไร
อ๋อหนูขออนุญาตนั่งนะคะ
ข้าออกจะเดินป่ามาแล้วบังเอิญมาเจอเจ้าเอง
<laughs> หนูหนูก็ตั้งใจมาหาท่านแหละจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่า หนูมีเรื่อง จะ
เจ้าตัดสินใจได้ยัง
<laughs> มาถึงท่านก็ถามหนูเรื่องนี้เลยนะคะ
อืม
ถามว่าหนูตัดสินใจได้หรือยังตอนนี้หนูตัดสินใจได้แล้วค่ะ
ใช่
หนูไม่รู้ว่าท่านจะ
ไม่เป็นไรข้ายอมรับการตัดสินใจของเจ้า
เอ่อ ก็ สิ่งที่หนูตัดสินใจมาก็คือหนูยังไม่อยาก เข้าไปค่ะ หนูคิดว่ามันยังไม่เหมาะสมยังไม่สมควรที่จะเข้าไปเพราะว่าหนูเองก็ไม่ได้เป็นคนมีความรู้ความสามารถ ถึงขั้นต้องไปบอกไปสอนใคร
อืมเจ้าออกจะเก่งเฉลียวฉลาดมีความรู้ ขนาดนี้ เจ้าประมาทตัวเองไปทำไม
อ่าจริงๆหนูที่หนูไม่อยากเข้าไปเพราะว่าหนู หนูเนี่ย ไม่ค่อยว่างค่ะหนู
อืม
หนูเนี่ยทำงานประจำค่ะหนูทำงานทุก เอ้ย
เจ้ารู้ไหม ข้ามองคนออก ข้ามองข้ารู้ว่าเป็นคนยังไง เป็นคนนิสัยยังไง ข้ารู้ และเจ้าน่ะเป็นคนที่จิตใจงดงาม กล้าหาญมีความรู้ความสามารถ ข้าถึงเลือกเจ้า
หนูก่อนอื่นหนูต้องขอบคุณท่านมากเลยนะคะที่ ที่ชื่นชมในความสามารถของหนู แต่ว่าหนูต้องขอโทษด้วยที่หนูต้องปฏิเสธในการเข้าไปในเมืองของท่าน
ไม่เป็นไร
เอ่อจริงๆแล้ว
ข้าก็เผื่อใจไว้แล้ว
หนูถามว่าความจริงในใจหนูแล้วเนี่ยหนูเองอ่ะก็อยากจะเข้าไปดูว่าเมืองท่านมีอะไรเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแต่ด้วยความที่หนูไม่ได้มีเวลาว่างพอด้วยแล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือหนูหนูหนูก็เกรงใจด้วยค่ะท่าน
อืม
เกรงใจมากๆที่สุดเลย เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าถ้าหนูไม่ได้เข้าไปแต่ถ้าคนของท่านออกมาเนี่ยหนูสามารถสอนคนของท่านได้นะคะท่านสามารถเอามาที่เมืองของพวกหนูได้เลยป่าของพวกหนูได้เลย ถ้าเข้ามาแล้วไม่ทำการรบกวนหรือว่าไม่ทำความเดือดร้อนให้กับพวกหนูหนูก็ยินดีที่จะ อ่าให้ความรู้ความสามารถแก่กับคนอื่นกับกับอ่า บุคคลในเมืองของท่านได้นะคะหนูยินดีมากๆเลย แต่ว่าหนูส่วนตัวหนูเองหนูไม่ขอเข้าไปค่ะ
อืม นี่ไงก็เจ้าเป็นคน ดี รู้จักพูดจา ข้า ข้าถึง เน้นไปที่เจ้าโดยตรง หรือเจ้าอยากจะมี
อ๋อ
องครักษ์เอาไว้เดินป่าด้วยไหม
อ๋อไม่เป็น
ข้ามีหลายคน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะองครักษ์เดี๋ยวเอาไว้ดูแล ปกครองดูแลบ้านเมืองของท่านดีกว่า
อืมเจ้าคิดว่าเป็นองครักษ์ผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อจะ <laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูหนูไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกค่ะว่า
เป็นผู้หญิงไง
หนู
ปกป้องเจ้าเดินป่าเป็นเพื่อนเจ้าไม่ดีหรือไง
ฮะ องครักษ์ผู้หญิงเหรอคะ
สงสัยเจ้ายังไม่เคยเจอ ชายกิจไม่ได้บอกใช่ไหม
ชายกิจยังไม่ได้บอกค่ะหนูเองก็ยังไม่ได้
ชื่อนางสีนวล
อืม
เป็นองครักษ์คนเดียว ผู้หญิงคนเดียวในเมืองลับแล เจ้าต้องทำความรู้จักกับนางไว้นะ
อืม
นางเก่ง
ค่ะไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักนะคะท่าน
อืม เก่งเหมือนเจ้านี่แหละ แต่ เรื่องความฉลาดเฉลียวเนี่ย เจ้าอาจจะได้เปรียบ แต่เรื่องการเอาตัวรอดการต่อสู้ข้าต้องยกให้นาง นางเก่งมากๆ
อืม ค่ะก็ถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมท่านถึงไม่ให้องครักษ์ของท่าน อ่าสอน ผู้คนในบ้านเมืองของท่านในการเอาตัวรอดล่ะคะ
ก็มันไม่พอไง ข้าถึงอยากได้เจ้ามา เป็นครูสอนอีกคนอืมว่าอย่างนั้นก็เถอะ
อืม ค่ะท่านเอ่อ
ไม่เป็นไรข้าเข้าใจ
ค่ะ
อืมข้าก็คงจะ ก็ต้อง รอจนกว่าเจ้าจะ เห็นใจ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วหนูก็เห็นใจท่านนะคะที่ท่านอยากได้คนแบบไปสอนบ้านเมืองท่านก็อย่างที่หนูบอกนั่นแหละค่ะท่าน ก็หนูอยากให้ท่านเนี่ยเอาคนที่บ้านเมืองของท่านเนี่ยมาที่นี่ดีกว่า จะได้มาศึกษาด้วยจะได้จะได้เห็นบ้านเมืองของพวกเราด้วย ว่าเป็นยังไง บางทีหนูเข้าไปข้างในโดยที่หนูไม่มีอะไรเข้าไปไม่มีอุปกรณ์อะไรเข้าไปแบบสอนเขาได้นอกจากตัวนี้เพอๆหนู
เจ้าต้องการอะไรล่ะบอกข้ามาเลย
หนูไม่ได้ต้องการอะไรเลยค่ะท่าน
ข้าจะจัดการสรรหาให้เจ้าทุกอย่าง
หนูไม่ต้องการอะไรค่ะท่าน อ้อวันนี้หนูมี ขนม ขนมขบเคี้ยวเป็นขนม
อืมขอบใจ
เล็กๆน้อยๆค่ะหนูเอามาฝาก
พวกเจ้าทำแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ขอบใจ
ใช่ค่ะเป็นการพนมมือใช้แทน คำขอบคุณหรือว่า กราบ ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใจมาก
ค่ะ วันนี้ท่านไม่ได้มีธุระไปที่ไหนใช่ไหมคะ
ข้าโล่งอกโล่งใจขึ้นเยอะ ตั้งแต่ทุกอย่างมันจบลง แล้วเจ้าเจอองครักษ์เอกข้าบ้างไหม
องครักษ์เอกเหรอคะ ก็เจอค่ะ เจอล่าสุดก็มาถามหาผู้หญิงคนนึงซึ่ง
ใช่ใช่ใช่คือเหมือนเขาจะ อืม มีใจให้กับสาวคนหนึ่งที่อยู่ในโลกเจ้าแต่
อ๋อ
ข้าไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
ค่ะ
ตอนนี้ข้าไม่ข้าไม่อยากจะคิดเลยมันดูแปลกๆเขาดูเหมือนมีพิรุธอะไรบางอย่าง
หมายถึง
เจอข้าก็พูดผิดผิดถูกถูกเสียงสั่น
องครักษ์ อันนั้นก็น่าจะท่านก็ต้องดูแลคนของท่านแล้วล่ะค่ะหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า
อืม
หนูก็เจอล่าสุดก็เห็นถามถึงผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะก็หนูก็มองว่าน่ากลัวอยู่นะคะหนูกลัวว่าเขาจะมาหลงรักผู้หญิงในเมืองของหนูจนหัวปักหัวปำแล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็มาเสียใจทีหลังจริงๆแล้วผู้หญิงเขาอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้หรือว่าผู้หญิงเขาอาจจะไม่ได้รักก็ได้
คือตอนนี้ที่ข้าเป็นห่วงคือเขาเนี่ยไม่ค่อยจะกลับเมือง
เขาไม่ค่อยกลับเมืองแล้วทำไมท่านถึงปล่อยออกมาคะ
มันเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลช่วยกัน
อ๋อคือเขามาดูแลป่าอืม
เดินป่า แต่เขาไม่ค่อยกลับ
อืม
หลายครั้งแล้วข้าแค่ไม่อยากจะทำโทษ
ก็
บางทีกลับมาก็เช้าและเขาบอกว่าเขานอนที่ป่านอนในถ้ำกอลัมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อืมอันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวท่านต้องท่านต้องลองถามเขาดูอีกทีนะคะเพราะว่าเผื่อเขาจะมีอะไรปิดบังท่านหรือเปล่าหรือมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไรให้ท่านช่วยอาจจะให้ท่านช่วยเหลือเนาะก็ส่วนตัวหนูเองก็ยังไม่ได้ไปคิดร้ายกับเขาว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีหรือยังไงเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ข้าเชื่อว่าองครักษ์เอกของข้าเป็นคนดีนะ
อะค่ะหนูก็คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นคนดี
แต่ ก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก
ใช่ค่ะก็
ต่อไปความคิดคนมันเปลี่ยนนิสัยก็เปลี่ยนตาม
ค่ะสิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะให้ท่านไปอบรมสั่งสอนคนในบ้านเมืองของท่านก็เป็นแบบนี้แหละค่ะหนูก็คิดว่าถ้าท่านบอกทุกๆคนได้เนี่ยให้แบบเป็นคนดีได้เนี่ยหนูก็คิดว่าสังคมก็น่าจะน่าอยู่มากๆเลยค่ะในเมืองบ้านเมืองของท่าน รวมถึงองครักษ์เอกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาผิดหวังในเรื่องของความรักเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงนิสัยแบบเป็นจากดีเป็นร้ายก็ได้
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละที่ข้าจะพูด
ก็
เจ้านี่มันฉลาดจริงๆสมแล้วที่ข้าดูคนไม่ผิด
ตอนนี้ท่านชมหนูไม่ขาดปากเลยนะคะ
อืมคนทำดีก็ต้องชมสิ จะให้ข้าด่าเจ้าหรือไง
ก็หนูก็ต้องพูดตามความจริงค่ะหนูไม่ได้แบบมีหนูไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแต่เพียงหนูหนูก็ มองคนไม่ออกหรอกค่ะ
บางที คำพูดข้า ไม่ทันพูดออกมาแต่ข้าคิดไว้แล้ว เจ้าพูดออกมาเหมือนเราความคิดตรงกันเจ้าว่าไหม
ค่ะก็มีบ้างค่ะ
หรือเราจะถูกคอกัน
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้หนูต้องเดินทางกลับแล้วค่ะท่านก็อาจจะ ตอนนี้จะ ไอ้นี่แล้วจะตะวันตกดินแล้วเดี๋ยวหนูต้องรีบกลับบ้าน
วันวันนี้คุยกันยาวหน่อย เพราะข้า คุยกับเจ้าทีไร รู้สึกเพลินมาก มันอยากจะคุยต่อคุยต่อคุยต่อเรื่อยๆมีเรื่องให้คุยตลอด
ไว้มีโอกาสนะคะท่าน <laughs> ค่ะ
เธอเก่งมากๆจงรักษาความเก่งและความดีของเจ้าไว้อย่างนี้ เข้าใจนะ
ค่ะ
สาวน้อย
ค่ะหนูขอตัวเดินทางกลับก่อนค่ะท่าน กลับ สวัสดีนะคะกลับละ
เดี๋ยวก่อนดิ เจ้าอยากได้อะไรไหม
อ๋อหนูไม่อยากได้อะไรค่ะ ไม่มีอะไรที่หนูอยากได้ค่ะตอนนี้
แน่ใจหรือเปล่า
<laughs> หนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่เนี่ยท่านนี่นี่อันนี้
เท่าไรกันเชียว
<laughs> อะไรกันเชียวก็
เอาของข้าไปแลกกับโทรศัพท์อะไรนั่นแหละของเจ้า
หนูล้อเล่นค่ะท่านหนูแซวเล่นเพราะว่าอันนี้มันเป็นของที่หนูใช้ทำงาน ถามว่าในใจหนูอยากได้อะไรหนูไม่หนูไม่เคยอยากได้อะไรกับใครค่ะ หนูขอกลับก่อนนะคะท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว
ได้
กลับก่อน
ไม่ไรหรอก
โชคดีค่ะท่าน